สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะฮะทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะล่าสุดนี้นะฮะสำหรับในหวยลาวก็ออกในวันพุธนะครับหวยลาววันพุธที่5นะครับเนาะก็มาดูกันแล้วกันนะครับทั้ง2สูตรเลยนะครับซึ่งก็เป็นสูตรเดิมนะฮะในงวดที่แล้วก็ใกล้เคียงนะครับพุธที่แล้วนี่ออกไปในที่ใน8 8 9เนาะ8994นะฮะก็ออกไปในที่ใน24 8994ส่วนในสูตรนี้พุธ19นะก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับมา93เนาะออก94ฝั่งนี้ก็มี8กับ9นะครับอันนี้นี่ที่ลงงวดแรกนี่เข้านะ แล้วก็สูตรอีกพุธหนึ่งนะครับพุธ26นะฮะพุธนี้ก็สูตรนี้ใช้มานะครับสักพักแล้วนะครับก็พุธที่แล้วนี่ก็สูตรนี้ก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะ ให้มาใกล้ๆกันเลยนะเนี่ย38 39เนาะออกมา4เนี่ย ก็ถือว่าเนี่ยในฝั่งเนี้ยนะครับก็ชนกันในที่ใน8กับ9เนาะในงวดที่แล้วนะครับมาดูในทั้ง2สูตรนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยมาดูนะครับสำหรับในวันพุธที่5เนาะ พุธที่5มีนาคมก็ถือว่าเป็นในพุธแรกนะครับพุธแรกของเดือนมีนานะครับทั้ง2สูตรนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะครั้งก่อนก็8 9เนาะตัวเจาะไม่เข้านะครับมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับก็สูตรนี้นะฮะหาตัวเด่น2ตัวมา1ตัวก็จะนำนะครับในที่ในหลัก10นะฮะบวกด้วยเลขคงที่5งวดก่อน8บวกกันกับ5เป็น13ลดแต้ม ล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในที่9บวกกันกับ5เป็น14นะครับก็จะลดแต้มไปก็จะเป็น3นะ ในงวดที่แล้วตำแหน่งนี้ไม่มาสักตัวเลยนะรอบนี้ขอให้มาแล้วกันนะส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับก็นำในที่ ในตรงตำแหน่งตรงนี้1กับ9งวดที่แล้ว1กับ9ล่าสุดเป็น4กับ8 4กับ8นะครับตรงหลักนี้นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น9ลดแต้มมาเป็น7นี่ เนี่ยล่าสุดเนี่ยมาทั้ง2ตัวเด่น9กับ8นะครับ ครั้งก่อนนี้ก็มา6กับ8เนาะ ล่าสุดในตัวนี้จะคู่กันกับเลขไหนนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับ จับ2ตัวนะครับในพุธ19 ก็จะมีในที่ใน4 4 4 4 9 4 8แล้วก็4 7 3 4 3 9 3 8เนาะแล้วก็37นะฮะ สูตรพุธ19นะครับ ส่วนนี้อีกพุธหนึ่งนะฮะลองดูว่ามันจะชนกันไหมนะครับสูตรนี้พุธ26นะฮะ ก็หาตัวเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสน หลักแสนกับหลักพันฮะจะบวกกันงวดที่แล้ว4บวกกันกับ9เป็น13ลดแต้มล่าสุด2บวกกันกับ8เป็น0นะฮะลดแต้มไปเป็น9นะฮะ2ตัวเด่นเนาะส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็นำในที่ในหลัก ร้อยกับหลัก10นะจับบวกกันนะครับ9บวก9เป็น18นะบวกด้วยเลขคงที่4นี่งวดก่อนก็4ก็จะได้นะครับงวดก่อน บวกกันเป็น40เป็น8แล้วนี่เป็น2เพิ่มแต้มนะครับเป็น2 3 4 5 6ก็เท่าที่ดูในตรงนี้แล้วนะครับ ก็ชนกันใน4เนาะ หรือว่าจะเน้น4เนาะเน้นเด่น4หรือเปล่าในงวดนี้ จับ2ตัวนะครับสลับในสูตรพุธ26นะฮะ พุธ26นี่ก็จะได้นะครับในที่ใน0 0 2 0 3 0 4 0 5แล้วก็0 6 9 2 9 3 9 4 9 5แล้วก็96นะฮะ ทั้ง2สูตรนะครับเนาะ สูตรในวันพุธนะฮะจะเป็นสูตรไหนที่มานะก็เท่าที่ดูแล้วมันก็ชนกันในที่ใน93แล้ว93 94 93 94เนาะที่ชนกันนะฮะ หรือใครชอบ ทุนน้อยเนาะก็อาจจะซื้อไป2คู่นี้ก็ได้นะครับเนาะ ซึ่งก็ย้อนไปดูนะครับในวัน พุธนะวันพุธแรกนะ สถิติพุธแรก พุธแรกของเดือน พุธแรกของเดือนนะครับย้อนไปนี่ก็จะมีนะครับสัก5พุธเนาะที่ย้อนไปดูนะครับ วันพุธแรกนะครับ590 489พุธแรกเหมือนกันของเดือนถัดมา2 1 1 7 8 6พุธแรกเดือนถัดมาเป็น8 4 6 3 5 3นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน8 1 7 4 4 9นะฮะแล้วก็พุธล่าสุดเดือนที่แล้วก็เป็นพุธที่5เหมือนกันนะฮะ เนี่ยพุธล่าสุดนะครับเป็นวันที่5เหมือนกัน พุธของเดือนที่แล้วนี่แหละนะฮะก็ จะเป็นในพุธ เดือนที่แล้วก็ต้องเป็นพุธกุมภาเนี่ย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยพุธแรกของเดือนก็วันที่5เหมือนกันนะครับมีนาเนี่ย จะออกเหมือนกันไหมนะฮะเนาะวันที่แล้วมี1ก็อาจจะ1ก็มาอีกก็ได้นะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับในพุธแรกเนี่ย นะครับใน เลขเด่นเนี่ยมักจะมาในที่ใน6 7 8นะครับเนี่ย ถ้าติด6 7 8เนี่ยในพุธแรกเนี่ยของแต่ละเดือนเนี่ย มาแทบทุกๆพุธเลยนะครับ6 7 8 6 7 8เนาะแล้วก็6 7 8นะครับเนี่ย นั่นแหละนะครับก็นะครับนี่อันนี้มา8เห็นไหมครับมา8มา6 7 8มาครบเลยพุธนี้มา6พุธนี้มา7พุธนี้มา8เนาะก็เท่าที่ดูแล้วอันนี้8คู่กับ9 1 8หรือ6อันนี้มา3 7คู่กันกับ4 8คู่กันกับ1เนาะมันก็นะครับเป็นตัวเลขเดิมๆเนาะนี่มันมา1รอบต่อไป6 7 8นะครับจะคู่กันนะฮะกับอาจจะเป็น6ใกล้เคียงกับในตรงนี้เนาะจะเป็น6 6 8 7 8 8 8หรือจะเป็นในที่ใน6 6 6 6 6 8 7 8เนาะ6 8 7 8 1หรือเป็น3เป็น6 3 6 3 7 3 8 3เนี่ย เนาะ ก็น่าลุ้นนะฮะ ถ้า6 7 8มา6 7 8มาในนี้ก็มีชุดนี้นะครับ อันนี้มี6เนี่ย เนาะ เนี่ยก็อาจจะเน้น6 7 8เนี่ย4 8 4 7 3 7 3 8นะหรือ0 6 9 6เนาะ เนี่ย7 3ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับ ถ้าถามผมว่ามันพอจะมีโอกาสเป็นเลข6 7 8ได้ไหมก็มีเนี่ยผมว่านี่แหละ สูตรนี่แหละ2สูตรนี่แหละสูตรวันพุธเนี่ย ขีดแดงๆนี่แหละนะครับนำไปลุ้นกันนะฮะแล้วก็นำไปเปรียบเทียบกันกับในนะครับในเลขอื่นๆในสูตรอื่นๆก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ